ในรายการมาอ่านโอ้
ครับก็เข้ามาในสมาคมแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาดูว่าภายในนี้มีอะไรบ้างนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่มีอะไรสูญหายไปบ้างไหม ก็มีคอมพิวเตอร์นะครับยังอยู่นะครับ ซี พี ยู สองตัวนะครับกับหนึ่งจอเครื่องปรินเตอร์ โทรทัศน์ครับ วิทยุ ก็เครื่องใช้สำนักงานนะครับโต๊ะเก้าอี้ ต่างๆนะครับเก็บเลยครับเก็บภาพได้เลยครับ เราจะได้รู้ว่ามันมีอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับที่จะให้ นำมาจำหน่ายในทรัพย์สินนะครับของ เพื่อเยียวยาชาวบ้านนะครับสมาชิก ข้างหลังมีตู้เอกสารไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินดูต่อเลยครับ อ่ามาครับพี่ พี่สุริยะเก็บภาพเลยครับมีอะไรบ้างสำคัญสำคัญ มาดูด้านหลังก่อนครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปด้านบน เปิดไฟตรงไหน อ๋อด้านหลังก็จะมีเฟอร์นิเจอร์นะครับโต๊ะเก้าอี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องเสียงนะครับลำโพง
เออ ตึกมันก็ยาวนะนี่หว่า
ท่านใดสนใจจะซื้อหาชิ้นไหนเราจะจำหน่ายแล้วนะครับผู้ชำระบัญชีเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือเยียวยาทายาทสมาชิกทุกคนครับ ตู้เย็น ตู้เย็นนะครับห้องครัวนะครับของพนักงาน
ไม่สวย
ไปด้านบนเลยพี่ดอนไป มาด้านบนครับ
เดี๋ยวเป็นชิ้นทีนี้เดี๋ยวค่อยค่อยประกอบ
ปิดไฟอ่ะ
นี่ครับ สว่างเลย
เข้าห้องไหนเปิดไฟไว้เลยครับที่เปิดต่อไปแล้วเปิดไฟไว้เลย อันนี้เป็นห้องประชุมนะครับที่ยุคปีห้าแปดนะครับเรามาทำการ สอบสวนนะครับหรือว่าภาครัฐนะครับจะมีการนั่งประชุมอยู่กันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เพื่อติดตามสอบสวนนะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น
มีช็อตสั้นๆสั้น
ตรงนี้นะครับเป็นห้องทำงานของนายกสมาคมนะครับ
อ๋อ
ทุกยุคทุกสมัยจะนั่งทำงานอยู่ในห้องนี้นะครับก็จะมีโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ทีวีตู้เย็นนะครับ แอร์นะครับแอร์ ซึ่งทรัพย์สินเหล่านี้เราจะทำการ จำหน่ายนะครับจำหน่ายออกไปนะครับเพื่อระดมเงินเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเยียวยาทายาทสมาชิกผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกๆท่านนะครับ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็น
ก็ดูนะครับพยายามเก็บบรรยากาศภาพทรัพย์สินต่างๆนะครับของสมาคมนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ชื่อผู้ก่อตั้ง
ไปในห้องเลยดูทรัพย์สินแต่ละชั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชั้นสองนะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นชั้นสองนะครับมีโต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์นะครับ มีแอร์เก่าหน่อยนึงนะครับซึ่งเราจะทำการจำหน่ายทั้งหมดนี้นะครับท่านใดสนใจอยากได้ชิ้นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ก็มีอุปกรณ์นะครับมีกอง
อุปกรณ์ที่
เฟอร์นิเจอร์นะครับเอกสารบางส่วนนะครับ
ของของมูลนิธิ
นี้นะครับเป็นห้องที่เก็บ หลักฐานนะครับเอกสารหลักฐานนะครับที่ในการเป็นสมาชิกนะครับซึ่ง ในห้องนี้ได้ใช้เป็นการตรวจสอบนะครับเมื่อปีห้าแปดนะครับซึ่งภาครัฐนะครับเข้ามาตรวจสอบนะครับแต่ก็พบแต่เพียง แค่การกระทำผิดพรบนะครับ การเบิกจ่ายผิดระเบียบเท่านั้นนะครับซึ่งยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าปัญหาจริงๆมันมากกว่านั้นครับ ซึ่งเราต้องการให้ภาครัฐนะครับทำการตรวจสอบทุกประเด็นปัญหานะครับให้ชัดเจนนะครับ ผู้ใดมีส่วนรับรู้ในการกระทำผิดก็สมควรที่จะถูกลงโทษนะครับและต้องรับผิดชอบครับ นี่ป้ายป้ายที่ ส่วนบอร์ดนี้นะครับเป็นการตรวจสอบนะครับจากภาครัฐในปีห้าแปดนะครับว่าสมาชิก ที่หลงเหลืออยู่ในทุกปัจจุบันและปีห้าแปดนั่นคือจำนวนเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือบอร์ดกระดานการทำงานของภาครัฐนะครับในปีห้าแปดนะครับ ก็นี่แหละครับหลักฐานนะครับว่าได้ทำการตรวจสอบไปบางส่วนเท่านั้นนะครับยังมีอีกเยอะนะครับที่เราต้องการคำตอบที่ชัดเจนนะครับ ต้องคลายปมทุกปมนะครับที่ว่าสร้างปัญหาให้สมาคมต้องล้มนะครับชาวบ้านต้องมาเป็นแพะรับบาปที่ตนเองไม่ได้ก่อก่อ